สวัสดีค่ะ ร้าน Fresh Sealer นะคะ วันนี้เราจะมาดูวิธีการใช้งานตัวเครื่องรุ่นคริสตัลสีขาวนะคะ แต่นี่เป็น new version นะคะ จะสังเกตเห็นว่าจะมีตัวฟังก์ชันใหม่การใช้งานเพิ่มมาอีกหนึ่งนะคะ วิธีการใช้งานก็คือเราเสียบปลั๊กไฟก่อนนะคะ ตัวนี้พอเสียบปลั๊กไฟเรียบร้อยปั๊บไฟจะติดให้เราเลือกฟังก์ชันการใช้งานอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าเราจะเลือกเป็นโหมดไหนค่ะ วิธีก่อนการใช้งานก็คือเราก็เอาตัว ยางกันกระแทกไอตัวพลาสติกกันกระแทกนี้ออกก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็มาดูที่ตัว product ค่ะ วันนี้เราจะซีลตัวส้มนี้นะคะ เลือกตัวถุงวัดขนาดให้ได้ตามขนาด product ของเราแล้วก็ตัดนะคะ ตัวถุงที่ใช้นี้จะเป็นถุงสุญญากาศลายนูนค่ะ จะใช้สำหรับตัวเครื่องรุ่นนี้โดยเฉพาะเป็นเครื่องอัตโนมัติ ถ้าเป็นเครื่องอัตโนมัติลักษณะนี้จะต้องใช้กับถุงนี้โดยเฉพาะนะคะ หรือสามารถใช้กับถุง สุญญากาศแบบขยายข้างนี้ได้ค่ะ แบบนี้ แต่ไม่สามารถใช้กับถุงแก้วที่เป็นขยายข้างแบบนี้ได้นะคะ เนื่องจากว่าเวลาเราดูดสุญญากาศเข้าไปแล้ว ตัวถุงแก้วนี้ไม่ได้เป็นถุงสุญญากาศ ไม่ได้ทำมาเฉพาะเป็นถุงสุญญากาศ มันจะเกิดการแตก ทำให้มีอากาศเข้าไปในตัวสินค้าได้นะคะ ตรงนี้ใช้ไม่ได้นะคะ โอเค ทีนี้เราก็มาดูตัวถุงสุญญากาศลายนูนนี้นะคะ หลังจากเราวัดขนาดเสร็จแล้วเราก็ตัดความยาวออกมา ตามขนาดตัวสินค้า เมื่อตัดออกมาได้แล้ว เราจะได้เป็นท่ออย่างนี้ค่ะ ก็ มาซีลปิดก้นถุงกันก่อนนะคะ วิธีซีลปิดก้นถุงก็คือเปิดตัวฝาเครื่องขึ้นมานะคะ ตัวเครื่องนี้มีขนาดความกว้างประมาณ 30 เซนค่ะ แต่ว่าสามารถซีลตัวปากถุงได้ หน้ากว้าง 28 เซน วิธีการซีลปิดปากถุงให้เราวางเหนือยางสีเทาขึ้นมา แล้วก็งับลงไปนะคะ งับตัวฝาเครื่องลง 2 ด้าน เสร็จแล้วเรากดปุ่ม Seal Only ซีลปิดปากถุงอย่างเดียว ค่ะ แล้วก็เมื่อซีลเสร็จเรียบร้อยแล้ว รอสักครู่แล้วเราก็เปิดตัวเครื่องขึ้นมาค่ะ ก็จะได้ตัวก้นถุงเรียบร้อยสวยงามขึ้นมานะคะ แล้วก็ใส่ตัว product เข้าไปค่ะ วันนี้เราจะซีลเป็นส้ม ค่ะ หลังจากนั้นเราก็วางตัวปากถุงเหนือแถบยางสีดำขึ้นมาเพื่อจะดูดสุญญากาศนะคะ ระวังอย่าไปปิดตัวรูนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็กดงับขึ้นมา จะเห็นว่าวิธีการทำงานจะคล้ายกับเครื่องรุ่นเดิมเลย แต่ว่าตัวนี้เราจะเลือกฟังก์ชันได้ ตอนนี้เราจะมาดูที่ฟังก์ชัน dry นี้ก่อนนะคะ จะเป็นฟังก์ชันการทำงานเหมือนเครื่องรุ่นเก่าค่ะ นี้เราก็จะลองดู กด vacuum ดูดสุญญากาศแล้วตัวเครื่องเมื่อดูดอากาศจนหมดแล้ว ตัวเครื่องมันจะซีลปิดปากถุงให้เองอัตโนมัตินะคะ เมื่อตัวเครื่องซีลปิดปากถุงให้เรียบร้อยแล้วการทำงานก็จะดับลงทีนี้เราก็รอสักครู่ให้ตัวเครื่อง หลอมดีหน่อยแล้วเราก็เปิดตัวเครื่องขึ้นมานะคะก็จะเห็นนี่ค่ะ ตัวนี้นะคะแถบซีลประมาณนี้ค่ะ หนาแข็งปักนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูการฟังก์ชันการใช้งานอีกตัวหนึ่งนะคะฟังก์ชันใหม่ที่เราทำเพิ่มขึ้นมาสำหรับเครื่อง New Model รุ่นนี้นะคะเราก็ตัดตัวถุงเก่าออกมาตัวถุงนี้ เป็นฟู้ดเกรดเราสามารถนำมาใช้ซ้ำได้ถ้าไม่เกิดรอยแตกรอยอะไรนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเราใส่อาหารพวกสกปรกแล้วเราก็อาจจะต้อง ทำความสะอาดนิดนึงนะคะ ตรงนี้โอเค เราจะใส่ product เป็นตัวพริกนี่นะคะ แล้วเราจะมาดูกันว่าฟังก์ชันการใช้งานตัวใหม่นี้ ทำงานยังไงค่ะ โอเค แล้วก็กดล็อกปุ๊บสองด้านเราก็เลือกโหมดการทำงานให้เป็นแบบมอยค่ะเมื่อกี้เรากดโหมด dry ที่เป็นโหมดตัวเก่าที่เครื่องรุ่นเก่าที่ทำไปนะคะนี้เรากดโหมดมอยปุ๊บเรากดดูดสุญญากาศ ตัวเครื่องดูดให้ ดูดจนอากาศหมดเสร็จแล้วมันจะทำการซีลปิดปากถุงให้ค่ะ โอเคซีลปิดปากถุงรอจนไฟดับ เราค่อยเปิดตัวเครื่องขึ้นมานะคะ โอเค ค่ะหลังจากไฟดับเรียบร้อยแล้วเราก็เปิดตัวเครื่องขึ้นค่ะ โอเคก็จะเห็นว่าซีลเรียบร้อยแข็งดีนะคะไม่มีอากาศเข้าเรามาลองเทียบดูตัวแถบซีลของ ทั้งสองฟังก์ชันดูนะคะ จะเห็นได้ว่าตัวแถบซีลของฟังก์ชันเก่าที่เหมือนตัวเครื่องรุ่นเก่านี่จะบางกว่าตัวแถบซีลของฟังก์ชันใหม่ที่เราเพิ่มเข้ามาสำหรับตัว New Model รุ่นนี้นะคะ นี่ค่ะ โอเค แล้วเราจะมาดูว่า ตัวฟังก์ชันใหม่นี้มีประโยชน์ในการใช้งานอย่างไรบ้างในวิดีโอถัดไปนะคะสำหรับวิดีโอนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ